ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดีก๊อกน้ำแม่เหล็กอารีรังก๊อกน้ำพลังงานแม่เหล็กจากประเทศเกาหลีใต้ และฝักบัวใช้อาบน้ำถนอมผิวทำให้ผิวนุ่ม อีกทั้งยังช่วยกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียในน้ำได้ถึง 99.99% การันตีโดยรางวัลสิทธิบัตรการประดิษฐ์แห่งชาติ ปี 2010 ในประเทศเกาหลีใต้ เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วไทย โทร 063-232-9789 10 เรื่องจริงที่คุณไม่รู้อยู่วิทยา จากความสำเร็จของแบรนด์เครื่องดื่มกระทิงแดงในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามาจากการบริหารของทายาทซึ่งล้วนแต่เป็นกลุ่มผู้บริหารคนรุ่นใหม่ ที่คุณเฉลียวอยู่วิทยา ผู้เป็นพ่อได้วางตัวให้เข้ามารับหน้าที่บริหารธุรกิจต่อจากเขาไว้ก่อนหน้านั้น เพื่อนำกิจการไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ เพราะหลังจากที่คุณเฉลียวได้สร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่แล้ว คุณเฉลียวก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับทายาทตระกูลอยู่วิทยา เป็นผู้สืบทอดธุรกิจจนใหญ่โตในปัจจุบัน ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วแต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นลูกไม้ไม่ไกลต้น วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จะนำเสนอ 10 เรื่องจริงที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับตระกูลอยู่วิทยา 1. คุณเฉลียวอยู่วิทยา ถูกจัดอันดับมหาเศรษฐี 205 ของโลก และอันดับ 3 ของไทย คุณเฉลียวอยู่วิทยาเกิดวันที่ 17 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2466 และเสียชีวิตในวันที่ 17 มีนาคม ปีพ.ศ. 2555 โดยเป็นนักธุรกิจชาวไทย เจ้าของธุรกิจกระทิงแดง และผู้ร่วมก่อตั้งเรดบูลเครื่องดื่มชูกำลังที่จำหน่ายอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกและอดีตสมาชิกวุฒิสภาไทย ปีพ.ศ. 2532 เขาได้เสียชีวิตในวัย 88 โดยนิตยสารฟอบได้จัดอันดับให้เขาเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 205 ของโลก และเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศไทย มีสินทรัพย์ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ โดยรวมมูลค่าของหุ้นส่วนอุตสาหกรรมยาและหุ้นส่วนโรงพยาบาล 2. ตระกูลอยู่วิทยามีเชื้อสายจีนไหหลำ ปู่มาจากเมืองจีน คุณเฉลียวมีชื่อจีนว่าโกเหลียว มีเชื้อสายจีนไหหลำ โดยปู่มาจากเมืองจีน และย่าเป็นชาวไทย คุณเฉลียวเกิดที่จังหวัดพิจิตร ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน โดยประกอบอาชีพเลี้ยงเป็ดและค้าขายผลไม้ จากนั้นได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อช่วยพี่ชายทำงานร้านขายยา โดยเป็นเซลล์ขายยาออริโอไมซินของบริษัท FE ซิลิกก่อนที่จะลาออกมาเป็นตัวแทนนำเข้ายามาจำหน่ายเอง ต่อมาได้ตั้งโรงงานผสมยาอยู่หลังโรงแรมรัตนโกสินทร์ราชดำเนิน และตั้งบริษัท TC ไมซินในช่วงแรก ยาเด็กเบบี้ดอร์ก่อนจะมาถึงเครื่องดื่มอย่างกระทิงแดง โดยการทำตลาดแบบถึงลูกถึงคน ทำให้กระทิงแดงนั้นตีตลาดเครื่องดื่มชูกำลังขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆของตลาด 3. คุณเฉลียวอยู่วิทยามีบุตรเกิดจาก2ภรรยารวมกัน 11 คน คุณเฉลียวอยู่วิทยาได้สมรสกับนางนกเล็กสดศรีซึ่งเป็นภรรยาคนแรกและมีบุตรด้วยกัน5คนได้แก่คุณสายพินพหลโยธินคุณเฉลิมอยู่วิทยาคุณศักดิ์ชัยอยู่วิทยาคุณอังคณาเพ็งสาซึ่งถึงแก่กรรมแล้วและคุณรันดาอยู่วิทยาต่อมาคุณเฉลียวได้สมรสใหม่กับคุณภาวนาหลังทาราซึ่งเป็นภรรยาคนที่2ก่อนจะร่วมกันบุกเบิกเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงและมีบุตรด้วยกัน6คนได้แก่คุณสุธิรัตน์อยู่วิทยาคุณจิราวัฒน์อยู่วิทยาคุณปนัดดาอยู่วิทยาคุณสุปรียาอยู่วิทยาคุณสลาวุธอยู่วิทยาและคุณนุชลีอยู่วิทยา 4. คุณเฉลิมอยู่วิทยาบุตรคนที่2มีบทบาทสำคัญของตระกูลอยู่วิทยาต้องนับว่าตระกูลอยู่วิทยามีทายาทหลายคนที่โดดเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจก็มีหลายคนแต่ถ้าคนที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุดและเป็นผู้ที่อยู่ในทุกความสำเร็จของตระกูลอยู่วิทยาซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณเฉลิมอยู่วิทยาลูกชายคนโตของตระกูลว่ากันว่าถึงแม้คุณเฉลิมจะเป็นนักเรียนนอกและเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทแต่คุณเฉลิมเป็นคนสู้ชีวิตรักครอบครัวติดดินมีหัวใจนักสู้เหมือนบิดาช่วยงานบิดาทุกอย่างเกือบทุกขั้นตอนที่ทำได้เรียกว่าถอดพิมพ์เขียวของบิดามาแบบไม่ผิดเพี้ยน 5. บอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเป็นลูกชายสุดท้องของคุณเฉลิมอยู่วิทยาคุณเฉลิมอยู่วิทยาเป็นบุตรคนที่2ของคุณเฉลียวอยู่วิทยากับนางนกเล็กสดศรีมีพี่น้องร่วมมารดารวม5คนได้แก่คุณสายพินพหลโยธินคุณเฉลิมอยู่วิทยาคุณศักดิ์ชัยอยู่วิทยาคุณอังคณาเพ็งสาและคุณรัญญาอยู่วิทยาโดยคุณเฉลิมได้สมรสกับนางดารณีอยู่วิทยามีบุตร3คนได้แก่คุณวรังคณาอยู่วิทยาคุณวาริศอยู่วิทยาและคุณวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือคุณบอส 6. คุณเฉลิมอยู่วิทยาเป็นผู้บริหารบริษัทกว่า16บริษัท คุณเฉลิมภรรยาและลูกๆปัจจุบันเป็นกรรมการธุรกิจ16บริษัทเลิกกิจการแล้ว13บริษัทได้แก่บริษัทสยามไวเนอรี่จำกัดบริษัทสยามไวเนอรี่เทรดดิ้งพลัสจำกัดบริษัทคาวาลิโนเซอร์วิสจำกัดบริษัทคาวาลิโนมอเตอร์จำกัดบริษัทไทยเฉลิมจำกัดบริษัทสมุยดาแลนด์จำกัดบริษัทสยามเบเวอเรจจำกัดบริษัทสยามแอร์เน็ตจำกัดบริษัทเกรทดีไซน์แอนด์ไลฟ์สไตล์จำกัดบริษัทชายฝั่งอาหารทะเลจำกัดบริษัทเดอะลักเคเตอเรอร์จำกัดบริษัทน้ำผลไม้ชายทะเลจำกัดบริษัทผลไม้ชายฝั่งจำกัดบริษัทเพอร์มาเนนต์ไฟว์จำกัดบริษัทเลียวโฟกัสจำกัดและบริษัทอินทิเจอร์จำกัดซึ่งในจำนวน11บริษัทจากทั้งหมด16บริษัทคุณเฉลิมคุณดารณีและบุตร3คนร่วมกันถือหุ้นใหญ่ 7. คุณเฉลิมอยู่วิทยาร่ำรวยติดอันดับ2เศรษฐีเมืองไทย ในการจัดอันดับมหาเศรษฐีของนิตยสารฟอบมักจะยกให้คุณเฉลิมเป็นผู้นำของตระกูลอยู่วิทยาต่อจากคุณเฉลียวในปี 2563 คุณเฉลิมเป็นหนึ่งใน 8 ผู้ที่มีรายชื่อในทำเนียบที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 2 ของเมืองไทย ต่อจากพี่น้องตระกูลจีรวนนท์แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดยคุณเฉลิมมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 20,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 646,000 ล้านบาท 8. ตระกูลอยู่วิทยาเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนตระกูลดังของเมืองไทย เรื่องมีอยู่ว่าหม่อมหลวงก่อกฤษ กฤษดากร คู่สมรสของคุณวรังคณาอยู่วิทยา ซึ่งเป็นบุตรสาวคนโตของคุณเฉลิม นอกจากเป็นกรรมการในกลุ่มของคุณเฉลิมแล้ว ยังได้ทำธุรกิจขายสินค้าร่วมกัน กับพลเอกรังสิต แจ้งเจนกิจ ในชื่อบริษัท Global T&T จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปี 2554 เป็นกรรมการบริษัทในกลุ่มนางจิติมา สังคทรัพย์ ภรรยานายบัญญัติบรรทัดฐาน ที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ในชื่อบริษัท บ้านสมทวินจำกัด ร่วมกับนางธารินีกฤษดากร ณ อยุธยา นางกิ่งมณีไกลเลิก นางปัทมนอดิเรกสาร นายทิติพัฒน์ ณ ป้อมเพชร ซึ่งมีกลุ่มบริษัทรอยัลเซรามิกอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน ได้ถือหุ้นใหญ่และเป็นกรรมการบริษัทสังคทรัพย์จำกัด 9. ปัจจุบันธุรกิจกระทิงแดงอยู่ภายใต้การดูแลของคุณสราวุธอยู่วิทยา ลูกคนที่ 10 ของตระกูล ปัจจุบันธุรกิจกระทิงแดงในเมืองไทยเวลานี้จริงๆอยู่ภายใต้การบริหารงานของคุณสราวุธอยู่วิทยา ซึ่งเป็นลูกคนที่ 10 ของคุณเฉลียวอยู่วิทยาที่เกิดกับภรรยาคนที่ 2 โดยได้ร่วมกันบริหารธุรกิจร่วมกับพี่น้องเครือญาติเดียวกันในหลายๆธุรกิจกว่า 50 บริษัท 10. ตระกูลอยู่วิทยาขยายตลาดกระทิงแดงในต่างประเทศเมื่อปี 2527 สำหรับตระกูลอยู่วิทยาติดอันดับเศรษฐีลำดับต้นๆของเมืองไทย เป็นเพราะคุณเฉลียวอยู่วิทยา คุณปู่ของบอสได้ขยายอาณาจักรธุรกิจกระทิงแดงออกไปยังต่างประเทศเมื่อปี 2527 โดยลงทุนร่วมกับนายดีทริส เมเทสซิต นักธุรกิจชาวออสเตรเลีย ก่อตั้งบริษัทเลดบูลในประเทศออสเตรเลียโดยคุณเฉลียวได้ถือหุ้น 49% และคุณเฉลิมลูกชายได้ถือหุ้นอีก 2% ผลิตและวางจำหน่ายกระทิงแดงในยุโรปภายใต้ชื่อยี่ห้อเลดบูลและส่งขายไปกว่า 70 ประเทศทั่วโลกตั้งแต่ปี 2557 ถึงแม้ว่าคุณเฉลียวจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาฝากไว้ในโลกแห่งนี้คือรากฐานธุรกิจที่แข็งแรง รวมถึงทายาทที่พร้อมจะสานต่อกระทิงแดงและธุรกิจในเครืออีกมากมายให้โลดแล่นไปในโลกธุรกิจต่อไป ซึ่งทายาททั้งหมดของคุณเฉลียวมาถึงวันนี้ก็ยังคงสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณเฉลียวอยู่วิทยาอยู่ตลอดเวลา ด้วยหลักการทำธุรกิจที่เน้นในเรื่องคุณธรรมอยู่ไม่เสื่อมคลาย โดยปัจจุบันตระกูลอยู่วิทยามีธุรกิจอยู่ในการบริหารของเครือญาติมากกว่า 50 บริษัท
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ